วันนี้ห้ามพลาดนะคะทุกคนวันศุกร์ที่ 12 เมษายน 2567 ใครยังไม่มี plan ไปเที่ยวใครว่างๆ อย่าลืมดูลีกเวียดนามวันนี้สาวไทยไปลุยลีกเวียดนามรายการฮงโวคัพนะคะ เมื่อวานนี้ปลื้มจิตถินขาวสิริวัลดีแก้วปะทะเฟิร์นวริศราศรีทาเลอร์และบิชตู้เย็นนะคะ วันนี้จะเป็นคิวของออมสินศศิภาพรจันทวิสูตรค่ะ วันนี้ออมสินสังกัดดึกซางนะคะ ทีมโคเต้ซึ่งณเวลานี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าโคเต้ยังคุมในรายการนี้อยู่หรือเปล่านะคะ หรือว่าเปลี่ยนโค้ชเป็นคนใหม่เลย วันนี้ออมสินก็จะสังกัดดึกซางแข่งกับ VTV บินเดียนลองอันนะคะ ซึ่งเป็นทีมของ 4T ทรันดิทันทุยค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็4T ไม่ได้อยู่นะ วันนี้ก็เป็นออมสินแข่งกับบินเดียนลองอันนะคะ ในรายการฮงโวคัพจะเป็นการแข่งขันในรอบแรกเนี่ย วันนี้ก็คือจบแล้ว เพราะว่ามีการแข่งขันแบบ 4 ทีมเท่านั้น เมื่อวานทีมปลื้มจิตถินขาวแพ้ให้บีชเตียนไปแพ้เฟอร์วริสลานินบินไปนะคะ วันนี้จะเป็นดึกซางแข่งกับลองอัน ผู้ที่แพ้ก็ไปเจอกันเพื่อชิงอันดับที่ 3 นะคะ และผู้ชนะก็ไปเจอกันเพื่อชิงชนะเลิศค่ะ มีการแข่งขันทั้งหมด 4 วันเท่านั้นก็คือเริ่ม 11 เมษายนถึง 14 เมษายนค่ะทุกคนเป็นการแข่งขันในระยะสั้นๆ แต่เมื่อจบการแข่งขันในรายการนี้แล้วนะคะ วันที่ 20 เมษายนก็จะมีการแข่งขันอีก ซึ่งกติกาแค่วพินเนี่ยพี่ดาวของเราที่มีรายชื่อเข้าแคมป์ทีมชาติก็จะเข้าร่วมการแข่งขันในรายการนั้นด้วย ซึ่งจะแข่งในวันที่ 20 เมษายนถึง 3 พฤษภา ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าโอ้โหรายการของเวียดนามในครั้งนี้มันเป็นรายการขั้นแคมป์ทีมชาติของจริง และ ก็ไม่รู้ว่า ทางโค้ชยะจะเอาใครเป็น 14 คน หรือว่า 14 คนรู้แล้ว นักกีฬาเลยมาลุยในแบบเดือนพฤษภาขนาดนี้นะคะ เดือนเมษาขั้นเข้าไปพฤษภาแบบนี้ ก็ต้องมารอลุ้นการประกาศที่แน่ชัด 14 คนสุดท้ายกันอีกทีนะคะทุกคน โดยเมื่อวานนี้การแข่งขันฮงโวคัพเป็นไปอย่างน่าสนุกมากๆ แฟนๆวอลเลย์บอลให้ความสนใจกับการแข่งขันกีฬาในประเทศมากๆนะคะ ดูการค่อนข้างเต็มสนามเลย เมื่อวานทีมบิสตู้เย็นและสาววริศราศรีทาเลอร์เนี่ยน้องเฟิร์นของเราเนี่ยเอาชนะปลื้มจิตถินขาวได้นะ เอาชนะทีมตองตินได้นะคะ ถือว่าบิสตู้เย็นเป็นอีกหนึ่งคนที่โอ้โห น่าจับตามากๆในปีนี้ว่าเขาจะมาแข่งขันใน นอกประเทศหรือเปล่านะคะ ส่วนสาวเฟิร์นวริศราก็ทำผลงานได้ดีค่ะ ช่วยทีมได้ดีทั้งด้านเกมรับและเกมรุกเลย ถือว่าน้องหาประสบการณ์ได้ ดีจริงๆ เพราะว่าไปปุ๊บก็คือไปอยู่ทีมอันดับต้นๆเลยนะคะ ดังนั้นวันนี้ก็ห้ามพลาดนะคะ เวียดนามก็ไม่ปล่อยสาวไทยเข้าแคมป์จริงๆนะ คือเวียดนามก็เอาทุก ทัวร์นาเมนต์ทุกรายการของตัวเองเลยนะคะ สาวไทยก็ต้องบินไปร่วมการแข่งขันเพราะว่าเซ็นสัญญากับทีมสโมสรนั้นๆไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีรายการไหนไม่ว่าจะสั้นๆ หรืออะไรยังไงก็ต้องไปเข้าร่วมการแข่งขัน นอกจากว่าจะติดภารกิจการแข่งขันรายการระดับโลกจริงๆ ก็ต้องคุยกับสโมสรนะคะ ดังนั้นวันนี้ศุกร์ที่ 12 เมษายนห้ามพลาด อย่าลืมดูออมสินนะ ออมสินศศิภาพรจันทวิสูตรนะคะ แล้วก็มาดูโค้ชคนใหม่ด้วย แข่งกับลองอันนะคะ ทีมระดับต้นๆทั้งคู่เลย วันนี้จะมีการแข่งขันเวลา1 ทุ่มนะทุกคน1 ทุ่มนะคะ1 ทุ่มนะ วันนี้ห้ามพลาดนะคะ1 ทุ่มวันนี้ การแข่งขันของเวียดนามในฤดูกาลนี้อาจจะปิดกั้นการถ่ายทอดสดนะคะ แต่ว่าก็ยังมีตามเพจ Facebook ที่สามารถยิงได้เดี๋ยวแอดจะแปะช่องทางการถ่ายทอดสดไว้ในเพจ Facebook เพื่อให้แฟนๆวอลเลย์บอลได้ดูกันอย่างทั่วหน้า แต่ว่าอยากให้ดูอย่างเดียวนะ อย่าไปอะไรอย่างอื่นนะคะ ดูอย่างเดียวดีที่สุดนะคะทุกคน วันนี้เป็นทีมที่น่าสนุกจริงนะ ไม่รู้ว่าดึกซางของออมสินจะชนะบินเดียลองอันได้ไหม แอดว่าสูสีคู่คี่มากๆ น่าสนุกไปอีกแมตช์หนึ่งเลยนะ ห้ามพลาดนะคะทุกคน ถ้ามีการถ่ายทอดสดจะรีบแปะไว้ในเพจ Facebook เพลิวอลเลย์บอลฝากกดติดตามด้วยนะ ทุกคนคิดว่าใครจะชนะ อย่าลืมเชียร์ออมสินนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งค่ะ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการลุยศึกในลีกต่างประเทศด้วย แล้วก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพให้ดีไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะคะ เพราะว่าการแข่งขันรายการทัวร์นาเมนต์ระดับโลกอย่างวอลเลย์บอลเนชั่นลีก VNL 2024 กำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกไม่นานนี้แล้วค่ะ